สวัสดีครับทุกท่านยินดีนะครับที่ <coughs> ติดตามแล้วก็จะดูเทปนี้ สวัสดีครับพี่บุญส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะตักขอบ
ออก
ออก ทำไมถึงตักออกครับ
ครับกากมะพร้าวใส่ตรงนี้ครับ
มันเปียกใช่ไหมครับ
ครับ
มันแฉะเนาะ
ครับ
มันแฉะแล้วก็มันมีน้ำมาจากไหนอะครับ
น้ำแป้ง
น้ำแป้งเนาะคือแป้งมันเป็นเหนียวๆใช่ไหมเราก็เลยละเลงน้ำพอละเลงน้ำก็ให้หนอนกินหนอนดูดกินแต่มันก็เหนียวใช่ไหมครับเหนียวก็แห้งแห้งนี้เราถ้าเราจะให้มัน ไม่ให้มันเปียกทำไงใส่ขุยมะพร้าวเนาะ
สีขาว
เมื่อก่อนเราเคยทำเทปใส่อะไรนะก่อนนั้น ใส่
ไปเรื่อย
ขี้เลื่อยขี้เลื่อย ขี้เลื่อยยางพาราก็คือหาง่ายแต่ว่าขี้เลื่อยนี่ก็คือเป็นไงร้อน
ร้อน
ร้อนกว่าขุยมะพร้าวแต่ขุยมะพร้าวนี่เย็นกว่า
เย็นกว่า
ทีนี้ พออยู่กับหนอนปุ๊บมันก็จะเป็นสีดำใช่ไหม
ครับ
เป็นขี้เลื่อยนี้ก็เข้าใจว่าก็ต้องเอาไปตักอีกทีนึงให้ย่อยสลายก่อนถึงจะไปเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้ใช่ไหมให้ไปเป็นปุ๋ยหมักได้ไปหมักปุ๋ยคอกก่อน แต่กากมะพร้าวนี่คาดว่าพอดำปุ๊บเป็นไงครับ ก็เอาไปเป็นวัสดุเพาะได้เนาะ
ดำสวยงาม พอได้ใส่
กากมะพร้าวนี่เป็นวัสดุเพาะอยู่แล้วคือผสมอะไรขี้ไส้เดือนผสมพีสมอสอะไรก็เป็นที่เพาะแมลงไอ้เพาะอะไรนะเพาะเม็ดผักเนาะ
ครับ
เมล็ดผักอันนี้ก็คืออยู่ในบ่อหนอนปุ๊บก็เป็นสีดำเป็นสีดำแล้วก็ไปเป็นวัสดุเพาะถูกไหมครับถ้าใครจะไปหมักไปเลี้ยงไส้เดือนหรือว่าจะเอาไปทำปุ๋ยอะไรก็กระบวนการต่อไปเนาะ
ครับ
หมักเป็นอะไรหมักเป็น ปุ๋ยหมักใช่ไหมหมักเป็นปุ๋ยหมักคือเอาไปหมักกับปุ๋ยคอกก่อนตักออกอีกนิดนึงก็ได้พี่ผู้ชมตักให้มันกว้างแบบนี้นี่อย่างนี้ แบบตรงข้างหน้าเนี่ยไปอีกเปิดไปอีกเปิดอีกหน้านึง นี่ก็ใส่อย่างนี้เลย เนี่ย ในบ่อหนอนจะมีการย่อยสลาย การย่อยสลายก็จะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่อยู่ในกองในบ่อหนอนอยู่ในขี้หนอนก็จะเข้าไปจับกับขุยมะพร้าวใช่ไหมพี่ส่ง พอมันไปจับกับขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวจากสีน้ำตาลสีส้มกลายเป็นสี
ดำ
ดำพอเป็นสีดำปุ๊บ
ปุ๋ย
ผสมขี้ไส้เดือนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ผสมขี้วัวก็ได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาเมล็ดผักมาเพาะ กลายเป็นวัสดุ เพาะวัสดุปลูกถูกไหมครับ แล้วพี่บุญส่งว่ามันจะมีความร้อนอยู่ไหมผมว่ามีนะ
มีแต่มันมี
ถ้าใช้แต่ขุยมะพร้าวล้วนๆเนี่ยน่าจะมีความร้อนอยู่ต้องผสมขี้ไส้เดือนหน่อยนึง
มันยังอยู่ได้เลยมันอุ่นอยู่
ต้องผสมขี้ไส้เดือนพอผสมขี้ไส้เดือนปุ๊บแล้วก็หมักไว้สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ให้ความร้อนมันระเหยให้มันออกไปให้หมดก่อนพอมันเย็นปุ๊บก็เป็นวัสดุเพาะวัสดุปลูกอย่างดีเลย ใส่เลยครับ นี่ไปเอาที่ไหนมาครับปุ๋ยพร้าว
โอ้ ไกลสุราษฎร์
ไกลไหมครับ เป็นไงบ้างครับสุราษฎร์
เป็นไงแล้ว เนี่ย
เป็นโรงงานมะพร้าวหรือไงครับ
โอ้เป็นโรงงานมะพร้าวใหญ่
อ๋อ ที่เกาะสมุยเขาบอกมีมะพร้าวเยอะ อันนี้ก็มะพร้าวโรงงานมีเยอะนะ
เยอะโอ้ ทำเขาทำไม่เห็นนั่นน่ะเป็นคู่
อ๋อทำฟูกใช่ไหม
ใช่ไอ้ดูนี่อันนี้เป็นคน
อ๋อไอ้ที่นอนที่นอน
ที่นอนอันนี้
เขาตีเอาแต่ใยมันเดี๋ยวนั้นน่ะ
ยายมันอันนี้ปนมัน
นี่เนี่ยเราเอาป่นมาก็มาทำปุ๋ยใช่ไหม
ครับ
นี่กระบวนการของเรากระบวนการทำปุ๋ยของเราเนี่ยคือเรามาหมักกับหนอนก่อน
นอน
หมักกับหนอนให้หมักกับขี้หนอนก่อนจนดำพอดำปุ๊บเราก็เอาไปเป็นวัสดุเพาะเนาะวัสดุเพาะเมล็ดแทนอะไรแทนพีชมอส ที่นำเข้าจากต่างประเทศอะลิตรละเป็นร้อยใช่ไหมไม่รู้กี่บาท40-50หรือเปล่าไม่รู้ แต่อันนี้ก็คือ ก็จะได้วัสดุเพาะชั้นดี ถูกไหมครับ แล้วก็เอามา ผ่านกระบวนการ เลี้ยงหนอนก่อนโดยการเอามาซับ ให้บ่อหนอนมันแห้งเนาะให้บ่อหนอนมันแห้ง แล้วดูนะว่าวันนี้ยังเป็นสีน้ำสีส้มสีน้ำตาลอยู่ใช่ไหมครับแต่
อาทิตย์นึงพอดี
อาทิตย์หนึ่งก็จะดำหมดเลยตรงเนี้ย
ถ้าเอานี่ออกพอดีเลย
ทำไมมันถึงดำอ่ะพี่บุญส่งมันก็ไม่โดนแดดไม่โดนอะไรทำไมถึงดำอ่ะ
ที่นอนมัน
จุลินทรีย์มันเข้าไปเหรอ
เข้าไป
มันยังไงมันเดินเข้าไปหรือมันยังไงมันคลานเข้าไปมันไต่เข้าไปหรือยังไงครับ จุลินทรีย์นี่เราเห็นตัวไหมมันอยู่ในเนี้ย
ไม่เห็น
มันเล็กใช่ไหม
ครับ
ตัวเล็กเนาะแล้วแต่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าแน่แหละเพราะเราเห็นมันดำไงใช่ไหม จู่ๆมัน อ่ะแล้วไอ้ปุ๋ยพร้าววางอยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่เอามาไว้บ่อหนอนดำไหม
ไม่ดำ
ไม่ดำก็เป็นสีนี้แหละใช่ไหมแต่พอมาอยู่กับบ่อหนอนปุ๊บดำ
นี่ ดำ
ดำเลยฮะ
แล้วอาทิตย์นึงมาถ่ายนี่มันดำปึ๊ดเลย
ใช่
นี่แป๊บเดียวมันก็ยังดำเลยนะที่
เอาแล้วพี่มันส่งจริงๆไม่ได้ผิวสีอย่างนี้ดิเพราะว่าอยู่กับบ่อหนอนก็เลยดำใช่ไหม
เลยดำ
อ๋อจุลินทรีย์เข้าทำหน้าที่ของมันนี่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่ถ้าเกิดออกจากบ่อหนอนก็ขาวอะดิ
ขาว
ปกติเป็นอย่างนั้นนี่เองผมเข้าใจแล้วครับ โอเคครับแล้วมีส่งมีอะไรแนะนำอยู่ไหมว่าหลังจากนี้เราต้องให้อาหารปกติไหม
ให้ตรงกลาง
ก็ให้ตรงกลางก็คือเอาน้ำละลาย
เราให้อย่างเก่า
ละลายอะไรละลายแป้งแล้วก็ลดลงไป
ลายแป้ง ลงไป
ราดลงไปมันก็ดูดกินน้ำแป้งน้ำนมเนาะฝั่งนี้ต้องใส่ด้วยไหมครับ
ครับ วันนี้ก็
ตักด้วยนะครับตักด้วยใส่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ข้างเนี้ยใส่สองข้างเนาะ
ฟังเลย ต้องใส่สี่ด้านเลยหนึ่งสอง
สี่ด้านด้านนี้ด้วยด้านหัวด้านท้ายด้วยใช่ไหม
สามสี่ด้าน ครับ
แล้วทีนี้น้ำมันเวลาเราใส่ไปตรงกลางมันก็จะซึมออกด้านข้าง
ใส่แป้งมันซึมออกมา
แล้วทีนี้ หนอนเนี่ยพอมันออกจากอาหารมันไปอยู่ไหนครับพี่บุญส่ง
หนอนก็มาอยู่ในนี่คอยดูอาทิตย์นึงเต็มเลยนี่
มันจะไปอยู่ตรงขุยมะพร้าว แล้วเราก็ตักไอ้ตรงนั้นอะไปร่อนหนอนออกจากขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวก็เอาไปทำวัสดุปลูกหนอนก็เอาไปบินส่วนตรงกลางนี้ถ้ามันไม่ออกมาเราก็ร่อนอีกทีนึง
ทีนี้เราที่ ร้อนทีนึง
ที่เหลือก็เอาไป
ให้ไก่ให้
ให้ไก่เลยเนาะให้ไก่เลยแล้วก็ทำเป็นวัสดุเป็นปุ๋ยหมักเลยหรือถ้าไม่ให้ไก่พี่ประสงค์เอาไปอีกที่นึงไปไหนนะครับไปให้ไส้เดือนถูกไหมครับตรงกลางเราไปเลี้ยงไส้เดือนเพราะมันยังไม่ย่อยเนาะโอเคเทปนี้ก็แนะนำเรื่องการอะไรนะ
ทีนี้นึก ใช่ ใส่ปุ๋ย
เรื่องใส่ขุยมะพร้าวเนาะขอบคุณมากครับที่ส่งที่แบ่งปันครับสวัสดีครับ
นะครับ